การใส่มะแขวนครับให้มันหอมครับ โอเคครับเดี๋ยวละเอียดนะครับ
ไม่ต้องรีบครับ
ไม่รีบครับเพราะว่าเรามีเวลาเยอะ
ขันบอกเรื่องความนุ่มของมันนะบอกยังวันนั้นน้อยไปหน่อย
แม่น แม่นน้ำนุ่มเนื้อน้ำนุ่มจะแข็งหน่อยครับ
แค่นี้พอครับ
แต่ใส่นั่นใส่เพิ่มก็ได้ครับ
มันจะเด้า
จีนหน่อยครับ
แต่ของหายาก
นี่ครับ โอเคครับ ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงไปครับ
ใช่นี่กินลำสุดเนาะ
โอเคผมก็คลิปนี้ผมมาอยู่ที่ครัวน้องจิ๋วอีกเช่นเคยครับน้องจิ๋วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ครับนี่น้องจิ๋วการใส่มะแขวนครับ นี่โอเคครับ คลิปนี้ครับมาจัดเมนูเด็ดกันอีกแล้วนะครับผม
ย่างเนื้อครับย่างเนื้อ
จะย่างเนื้อครับแต่นี่ น้องจิ๋วเราทำการใส่ไอ้น้องจิ๋ว ต้นผักชีครับไม่หรอ
รากผักชีครับ
ต้นผักชีรากผักชีแล้วก็หมอกแขวนครับ ใส่หมอกแขวนครับเป็นการ หมัก เครื่องครับ
แล้วก็ใส่หอมหน่อยครับ
ใส่กระเทียมครับนี่ครับ ให้มันหอมครับ
ก่อนนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวน้องจิ๋วเราทำการตำครับ
ต้องตำให้ละเอียดนะครับ
ต้องตำให้มันละเอียดนะครับ
ไม่ต้องรีบครับ
ไม่ต้องรีบครับเพราะว่าเรามีเวลาเยอะครับ นี่ครับดูเนื้อหมูแล้วครับก็สีแดงขนาดครับนี่ โอ้โต
โตนะครับ
ขนาดโต๊ะเกือบโต๊ะ น้ำตาลปี๊บแล้วครับนี่สูตรเดิมครับสูตรเดิมครับนี่ที่เคยบอกไว้ครับ
อร่อย
เดี๋ยวอีกสักแป๊บน้องบอลกำลังจะมาแล้วผมไปหามะนาวอยู่ครับ
มาซ้อน
น้องบอลไปหามะนาวอยู่เดี๋ยวน้องบอลจะมาแล้ว สูตรหวานๆครับสูตรนี้สามารถทำตามได้ครับนี่
เนี่ยติดสองมันฮ้อนเกินหรอพี่บอ เราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวมันไหม้ครับใส่ให้มันหวานๆก็พอครับ
ครับ แม่น <laughs> แม่นครับ
ผัดหอยครับ
ต่อไปครับใส่ซอสหอยนางรมครับ น้องบอลเรามาแล้วครับน้องบอลมาแล้ว
นิดเดียวพอนะครับ
นี่นิดเดียวพอครับนี่โอเค <laughs> เดี๋ยวไหม้ครับเดี๋ยวมันจะไหม้ครับ
เดี๋ยวไหม้เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวซอยจีนก่อนครับ
มันหนาเกินครับ
นี่
มันจะสุกแบบตามกันครับ
เพราะว่าไม่กินไม่ได้เล่น
โอ้โห เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด
เล่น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  ทำหาที่
บอลว่างๆตัวไปปาดตัวไปเป่าให้มันไหม้กันมาพี่ใส่ทานมา
ใส่ถ่านไว้เลย
เอาจริงมันไหม้ทั้งรุมมันแต่มันน็อก ลาบเนาะ
เนี่ย
ลาบด้วยกันเลยดิเดี๋ยว
มันไม่ใช่หรอ รับไปเลย
มันดับเลยเหรอ
เดี๋ยวก็เคยดำพี่เดี๋ยวนะ
แล้วก็ดังไหม
โอเคโอเค
แบบเออเออเออดังไง
ขอซอย
คนละดังคนละดัง
แล้วดัง
คนละดังอันนี้สัน
รอ
แนวลูกไง แม่มีห้า2-3 กิโล
นี่ทำการใส่เครื่องเทศลงไปแล้วครับนี่เครื่องเทศครับ
ลงมาครับ
เครื่องหมักแล้วครับ
ยุ่ม
ยุ่มนะครับ ทำการยุ่ม
เฮ้ยนี่ไงแตวเขากำ
แตวตึงยุ่มตึงแตวเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
หยุ่มมานี่มาได้หยุ่มมันกำนี่กำกองแตวมัน สระแอลอ่ะต่อแอลแตวอ่ะ
ต่อแอร์วอ
ทำไมไงไม่หน่อยมันก็ใส่ซอสหอย
ต่อไปครับชูรสครับ
SG
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับแต่ตามชอบครับ นี่
เดี๋ยวนี่
ต่อไปครับน้ำล้างโคกครับนี่สูตรใครสูตรมันนะครับแต่สูตรนี้จะใช้น้ำล้างโคกแล้วก็เครื่องเทศที่หอมที่สุดครับ คือหมกแควนครับ
หายากเงี้ยเนอะ
เดาลิ้นเลยครับเดาลิ้นเลยครับ
แม่นสูตรเด้าลิ้นเลยครับเด้าดับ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 ครับ
บักแควนนี่มันจะเด้าลิ้นหน่อยครับ
เป็นของหายากไง
กินแล้วมันชาๆครับ
กำโลนได้เนี่ย
กับลูก
อันเนี้ยเอาไปขายเนี่ยแป้งเนอะ
อันนี้ กิโลละร้อยแม่นหรอกิโลละร้อยกิโลละร้อยแม่นหรอกิโลละร้อย
เนี่ย
อ๋ออย่าไปใส่ตู้เย็นกันนะครับ
มันอย่าแปลง ใส่ในตู้เย็นก่อนนะครับ
เอามาไว้ก่อน
หมักไว้ครับ
เดี๋ยวทำการก่อไฟครับโอ้ของตู้เย็นโคตรเยอะครับ มะขามส้มก็มีนั่นพี่อุตส่าห์ซื้อมา
อย่างนั้น มีนั่งเห็นอะไรแบบส้มนะ
มัน มีนอกเห็นไหม
ไม่ปกติขอเอามากินได้ไหมอยากกิน
ไปครับ นี่
เอาแรก
แช่ไว้ครับสัก ชั่วโมงครับ
ขอนะพี่อัน
อะไรเดี๋ยวฟองย่างซะเลยจิ๋ว <laughs> ฟองย่างซะเลย
เอาตีแล้ว
โอ้นะครับเดี๋ยวขอดูหมูหน่อย
อ๋อ
ปาด
วันนี้เล่นน้องนะ
ฮะ
เล่นน้องอ่ะ
ได้กะ ปาดแรงขนาด
นี่ลำตัวยัง
ได้เลยได้เลยทีมไปเลย
กินหน้า <laughs> เล่นเล่นหยอกหยอก
คนละทีมคนละทีม
อ๋อ
แอปเปิลเปิ้ลใช่เปิ้ลใช่อยู่ซอกอย่างเนาะ
หนังเฮ้ย
เปิ้ลได้อันซื้อหรือมันซื้อกันนอตแม่นอน
เป็นหนังได้ก็
เป็นหนังเป็นหนัง
อ๋อเป็นหนังเรียบๆมั้ยน่ะ
เออเป็นหนังใหญ่จีวิเลย
กันเปียะเอาอันนั้นไว้กันเปียะครับ
สีดำเนาะ
เป็นหนัง
ที่แรกอ่ะของเนาะของเปิดอ่ะเปิดอยากได้เหมือนพี่เว้ย
อ๋อนี่ครับดูครับปัดต่อ
แต่แม่น้องซื้ออย่างน้องแต่น้องซื้อ
แต่ฮ้อนหน่อยนะฮ้อนหน่อย
สีดำนั่นเหรอไอ้เบอร์รี่
แม่นของของพี่อันนี้มันออกน้ำตาลหน่อย
ของไอ้บอลน่ะ สีดำเนาะ
พี่อันนี้ของพี่
ที่มันสาวน่ะสีน้ำตาลเอ
นี่ครับดูครับ
ชอบหมูสุดหนุ่มเลย
นุ่มกว่า เรียบร้อย โอเคต่อไปย่างเซต2นะครับ เรียบร้อย ลองใส่ลองใส่ไอ้ว่ามันใส่หมดอยู่
โอเค
เยี่ยม นี่โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูน้องจิ๋วเราตัดส่วนที่ไม่ออกครับนี่ อันนี้ย่างโหดไปหน่อยนี่ ย่างดูเดือดไปหน่อยครับ เราจะเอาที่ตัดส่วนนั้นดำออกครับเนี่ยกันมะเร็งครับ กันมะเร็ง นี่ ไหม้แล้วก็นี่ โอเคมาไหม้นะครับ โอเค เรียบร้อยไงจีมาเกมก่อนออกเกมก่อน
บอกให้แล้วเหรอ
มาค่อยก่อน
มันนุ่มเลย
โอเค <coughs> จะไหม้แล้วก็นี่โอ้ โอเคครับ
ครับ
สับปะไตครับ ต้องก้อยๆนะครับ ก้อยๆอันนี้มีดจับมือครับมีดจับมือก็คือมีดบาดมือนะครับ
เดี๋ยวมีดจับมือ
นี่น้องจิ๋วเราไม่อยู่ครับน้องจิ๋วเราไปทำธุระครับ
เชฟดีแล้วก็เชฟ
เหลือแต่ผมกับน้องบอลครับ
เชฟบอลเชฟเบิร์ด
ใส่น้ำปลาต่อไปก็ผงชูรสครับนี่
ใส่หมดเลยครับ
แล้วแต่ ใส่ก็เกินก็ได้ถ้ามันหวานก็ได้ก็ใส่ เอาจ้อนเขี่ยบ่ โอเคใส่อันนี้ไปก่อน นี่ แล้วก็นืดไปแล้วครับ ต่อไปครับผม นี่ของดีครับน้ำปลาร้าครับผมใส่ลงไปแล้วครับ ตรงนี้ออกมาที่ เจอพี่ล้ำแน่นอนต้องกลัว <coughs> มาถึงล้ำ จะได้หอมป่ะ ไหนขอจิ้มหน่อยขออนุญาต เอามือครับ
อืม
ได้โอ้ติดเพชรหน่อยเว้ย
ก็บอกแล้วใส่ก้าพริกแตกก่อนนี่แล้วแซ่บพอแล้ว
ไปลืมว่ามะเขือส้มเขายังไม่ใส่ตัวนะเขายังไม่หั่นตัว
เขาเหลือไว้บางส่วนลง
เดี๋ยวไปกัน
ไปกินกับไอ้อันนี้
พอก่อน
หาจ้อนนี่ จ้อนนี่ด้วยหวานหวานต้นเผ็ดไป
หวานต้นเพชรโอ้โหเพชรเนี่ย
บอกแล้ว ที่มันมาลำเพราะว่าอะยังไม่ได้ใส่นี่เลยพี่
เนี่ย ใส่เหรอ เออ ใส่เลยใส่เลย นี่ครับน้องจิ๋วเรามาแล้วครับ
สุด
นี่จิ๋วลองจิ้มลองจิ้ม
พี่ตามคนเดียว
ลองจิ้ม
อืม
นี่ ไปไหน
อืม
เพชรเนาะเพชรเนาะ
เพชรปลายวะ
อืม
จิ๋วจิ๋ว
ไอ้ต้มแบบหน่อยได้แล้ว
จิ๋วตัวพ่อจีนไอ้กำตัวพ่อจีนไอ้กำนี่
ก็บอกไอ้เบิร์ดไปแล้วเดี๋ยวไอ้เบิร์ดบอกเฮ้ยใส่พริกแห้งเลย
รอทำอันนี้จบก่อนเดี๋ยวก็ไป
ไอ้เบิร์ดดูในจีแหละมาเอา
ลงไปแล้วก็ตำเลยครับ
เดี๋ยวขอให้เบิร์ด เดี๋ยวขอให้เบิร์ดดูนี่กัน ดูนะมันบอกนะไอ้เบิร์ดเราพออ่านพอ
โต๊ะตำแตงเราเนี่ย
โอ้คนที่ปั่นรถถีบช่วยรู้ไอ้เบิร์ด ตัวมันบอก
ดูครับต่อ
อ๋อ8 โมงอ่ะอารมณ์ไปห้อง มากินข้าวอ่ะเจ็บ กำลังกินเนี่ย เนี่ยขอให้นะไปครับจะได้เนี่ย น้อยเบิร์ดเนาะ
ตามใจมันนะไม่ได้
จะแม่ก็ฮะ
นั่นนี่ เดี๋ยวไอ้เจ้มันแอบบนโต๊ะแน่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่
มีการแอบย่างไม่สุกนิดนึงบอสลืมใส่นี่
เดี๋ยวเขาโรยหน้าก็ได้
กุ้งแห้งเหรอ
ไม่ไหนไม่ไหนเอามากุ้งแห้ง มาครับมาครับปาดโอ้น้องจีเราจัดเต็มมาคลิปนี้
ไม่รู้ กุ้งแห้งหน่อยไม่รู้ไอ้บอล
มีอ่ะ
มีไหนรู้ โอ้โต นี่ใส่นี่อันนี้มาแตงลงเรือแล้วครับนี่แตงกวามเรือครับ นี่
โอ้ย
โอ้โต
แง่นี่เว้ย
มันจะมาอีไม่ได้
เดี๋ยว เจี๊ยเนี่ย
เปิดกะทิข้าวเลยครับ
ฮัดมาต่อยจิ้มอ๋อเนี่ย เพชรแบบเพชรแล้วเนี่ยนะกินแต่น้ำจิ้มมาต่อยอ๋อ
เปิดเอาคนเดียวนะ
ผมมั่นใจ นี่
เขี้ยวดีนี่เจ็บเขี้ยวนะ ต้องเผ็ด
เพชรอ่ะโอ้พี่คือแบบใส่พริกหนักไปหน่อยเว้ย
บอกแล้วต้องแบบใส่พริกแกง
กินอย่างมัน
เนี่ย
เผ็ดเกิน
อ๋อใส่สองพริกหลายวัน
เปิงอ่ะ
อืม
ทีแรก
อยากหาที่นี้ก็ใช่
ทีแรกอะเดี๋ยวใส่กล้าพริกแต้
อืม
แล้วบอก ใส่พริกแห้งเลย
อืม
อืม
ไป
อืม
สุดท้ายกินน้ำเก่าเนาะ นะครับ
ต้องลอง
อันนี้มันติดมันเหรอ
อืม
นี่ไงอ่ะ
นี่ โคตรร้อนอ่ะ
มันก็ซอกหายนะครับ
คือจะหายเหมือนที่ละ
ไม่ใช่อันนี้มันชื้นนักคุณเนาะ
อืม
ปากแม่คนหนาเพื่อกันแหละ
เอ๊ะ
น้อยน้องน้ำปาก
ลองเลย
รับแล้วก่ะ
อืม
บอไอ้ที่มีมันอะไรเนี่ย
อืม
รับป่ะ กล้องอันใดเนี่ยเบิร์ด
ไอ้เบิร์ดพี่ไอ้มันเป็นมันอ่ะ มันเป็นสามชั้นนะ
กล้องอันใดอ่ะ น้องไปไหน
โอ้ย หอมค่อยๆ หอม
มันเป็น แต่ว่ามันแก้มันลำ มันลำ
นี่
เออ นี่หอมช็อตเดียวป่ะ
เย้ กินอันนั้นนะ กินอย่างนั้น โอ้ โอ้
คบไปยังไงป๊าแอบมาแขวนเอ๊ะ
เออ เปลี่ยนแปลงหน้านะ
มันเต้าหรือ
เฮ็ดง่ายเหรอแม่
แปลงหน้า
เนี่ยพี่มันน่าไปเหงาใส่พริกนักเลย
โอ้ โอ้ อันน่ะ เออ
แล้วพี่แต้ ปะ
พริกแห้งนี่มันเผ็ด มันฮ้อนลูก มันเผ็ดต่างกันเนาะ
พี่แต้มันบ่ใจ้ว่ามันบ่ลำนะ มันลำ แต่มันซอฟ มากิ๋นนี่สู้ซ่าทุกคนนะ
อย่างแบบแรงเนี่ยเหรอ เหรอ
ข้าวกับอะไร
นี่
อะไรอ่ะ
เหลือปะเลอะ
ทำอะไรไม่ได้กินอ่ะ ฮะ
โอ้ พี่มันน่าเนี่ย ใส่พริกนักเลยเว้ย
มันลำนะ บ่ มันเผ็ดอะ
มันลำ มันลำ
เผ็ดอะ น้ำตากูปนย้อยอะ ไว้ เออ
นี่เผ็ดนะเหรอ
เจอตัวนั้นนะพี่ กล้อง กล้อง กล้อง
ใส่ป๊อป ป๊อป ป๊อปอะ โอ้ ซอฟ
เนี่ย นี่ย่างมาสู้ครับ กินได้ กินได้ นี่หูท็อป
ตัวอะไร
โอ้โห เฮ้ยอะ
เผ็ดเลยนะพี่
อันนี้เหมือนบะแตงหวานเนี่ย
โอเค มุมไม่ได้ มีขาตั้งกล้องเหรอวะ อุ่นหน่อยอะ เนี่ย หาละ
โอ้ย
ตุยตุย สุดยอดครับ นี่ แทนที่เอามุมนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ไอ้แล้วเก็บอันนั้นไปไว้นะ แก้ว เจอเดี๋ยวก็ ระหว่างเจอนะ
อันนี้เหมือนกิน กินมาได้ มันสุก
เอาไปเสียบย่างอยู่แหละ เนี่ยไฟบ่ดับแม่
ไม่เอา ไม่ไหวครับ ไม่เอา
นะ นะ
พี่รู้แต่ใส่เสื้อกันหนาวไหม
มันต้องใส่อะ ฮ้อน
เฮ้ย โคตร
<laughs> อย่าให้เบิร์ดนะ
มาเดี๋ยวนี้ฮ้อน
ออกอะ
เออ ออก
ออกตรงไหน
มันเนี่ย มันออกต๋ามเนี่ยเบิร์ด
ออก มันฮ้อนอะ ต๋ามหน้าผากเนี่ย เนี่ย ตรงหูดัง
หน้ามอนหรือเปล่า หน้ามอนหรือเปล่า
มันออกมาลึงอะ
โอ้ สูตรนี้ทำตามครับ สูตรนี้ทำตามได้
หน้าหนาวอะ ทำตาม
สูตรนี้ทำตามได้ เออ
ไอ้เหี้ย โอ้ย เผ็ดสัส ไข่ตามไอ้เหี้ย นี่ อันนี้ก็หน่อแตงเหมือนกัน นี่แตงโม อันนี้แตงไทย
กินหมอเลย แต่เนี่ย
มันก็
เอามาต้อง ไอ้เบิร์ดกับเปิ้ลกี้เปิ้ลหีบอ่ะ ไอ้บอล
โดนลูกโดด
เออ
มันมีสาม
ขึ้นมา
มันมีพริกแห้งกับพริกแต้อะ ตัวพริกอ่ะ
แต้ พริกแต้
ขึ้นมาแล้ว
พริกแต้ พริกแต้ พริกแต้นี่ซีดเลย
เออ ความเผ็ดของพริกแต้กับพริกแห้งมันคนละอย่างกันปะ
แต้สุดละ สุดๆ ละ
แล้วพริกแห้งเผ็ดเหลือไหม
พริกแห้งแม่งหวานเว้ย
โซดน้ำแห้งร้อนหรือเปล่า
ยิ่งโซดอะยิ่งเผ็ดอะบอ <laughs> ตำรวมกันหมดละ เผ็ดกว่าเก่า
โอ้โห
น้ำลายปูด
เมนูน้ำลายแตก
คืนนี้ห้องน้ำมีสองห้อง ชิวๆ <laughs> เหี้ย บ้านพี่มีสองห้อง
อาจจะมองไม่เห็นอาหาร มันไม่ใช่เพราะแบบ เออนะ เหมือนที่เขาบอก ใส่น้ำกรอบ
นี่ไงลงที่ฟาร์มงูนะ จงอาง เชียงใหม่ เพราะว่าเกิดสามตัวลงฮะ
ง่ายหรือเปล่า
มันถึงหน้าหรอก
เขาฮู้จักหมดเลยเหรอ
ก็มันเขียนว่าจงอางเชียงใหม่โชว์ แต่มันถึงมีตี้เดียวอะ ตังแม่แรมน้อยเบิดน้อยบ่เนาะ โอเคอะ
เนี่ย มีเดียม มีเดียมแร แรเลยอะ แรดู ถ้าบ่ไหวแล้วท่านผู้ชม ไอ้ตุ้ยนี่บ่ไหวแล้ว ต้องให้จิ๋วเนี่ย ตำมะแตงนี่
เออ ตัวเนี้ยเนาะ ตำมะแตง
ตำมะแตงนี่ขอ
เดี๋ยวคลิปหน้ารอชมนะครับ หน้ากากหมูย่าง
เพราะน่ะ ติดปะ ติดไหนก็จ้างเนอะ ติดไปเจ๊อย่างเราติดแน่ ขอติดไหนก็ได้พี่
อ๋อ กินเจ้าอย่างนี้หัวไอ้เบิร์ด แต่ได้มัน เนี่ย แล้วต้องมีนะ ขนาดมันกิน
ให้เป็นแกงข้าวนี่ไขมันอันนั้นเลย
ลืมอันนี้ไปละ ลืมเครื่องแกงแล้วเว้ย มีห้องวะ
หรือว่าไอ้เขาจะ ไอ้บอลเขาจะไป
ไปละ
โอเคครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ตัวนะครับ
สำหรับวันนี้มีแต่สาวๆ นะซิส
โอ้ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ
บาย
บ๊ายบายครับผม